เก่ายังไงนะครับ ก็ยังดูเก๋าอยู่นะครับสำหรับกีตาร์โปร่ง Yamaha นะครับ F-310 รุ่นในตำนานของเรานะครับ SR Music Shop สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูกันครับ การแปลงโฉมนะครับกีตาร์เก่าๆแบบนี้นะครับ ให้กลับมาดูใหม่นะครับ พร้อมใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับเป็นเวลานานมากๆแล้วนะครับ ดูจากสภาพสายนะครับ ก็นะครับส่งมาให้ร้านเรานะครับทำการสปา big cleaning กันชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้มี fret สึกหลายๆ fret ด้วยนะครับ ใน fret 1 2 3 ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับทำการ level fret นะครับ แล้วก็ปรับหน้า fret ใหม่นะครับ แล้วก็ปรับ radius ให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาด body นะครับทั้งตัวนะครับขัดให้ใหม่นะครับทั้งตัวแบบนี้แล้วก็มาทำความสะอาดในเรื่องของลูกบิดนะครับ ขัดลูกบิดนะครับให้เงาวับจับตาขึ้นมานะครับ แต่เอาเท่าที่ได้จะให้มันเหมือนใหม่เลยเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มาทำการนะครับ set up นะครับปรับ touching นะครับให้เล่นง่ายสบายนิ้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับมีกีตาร์โปร่งเก่าๆแบบนี้นะครับ อยากให้ร้านเรานะครับดูแลให้นะครับ ก็เรียนเชิญเลยครับที่ร้านของเรานะครับ SR Music Shop นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ